สวัสดีค่ะ เอ๋ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พามาชมผานบุกเบิกนะคะ ใส่รถไถรุ่น L นะคะ ตัวนี้เป็นผาน4ตาช้างนะคะ เดิมสวยเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 28,000 บาทนะคะ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเข้ามาเลือกชมสินค้าที่หน้าร้านกดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีให้เลือกหลายตัวนะคะ หลายรายการนะคะ วันนี้จะถ่ายให้ชมเป็นตัวๆก่อนนะคะ ราคาก็ต่อรองได้นะคะ มีส่วนลดและของแถมให้ทุกรายการนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ กดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ หรือ 098-612-7295 นะคะ อีกเบอร์ค่ะ 0870341562 นะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดติดตามร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ